กดแล้วใช่ไหม หันมาทางพี่ เดี๋ยวจะทำคลิป อย่าไปถ่ายคนอื่นนะ อย่าไปถ่ายคนอื่นนะ โอเค สวัสดีครับ เพื่อนๆกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม โอเค วันนี้ผมอยู่ที่ปราณบุรีนะฮะ โอเค พรุ่งนี้ผมจะขึ้นกรุงเทพนะฮะ อยู่ที่รีสอร์ทปราณบุรี พอดี แวะช่วยน้องที่น้องกิ๊กที่บางสะพาน น้อยก็เลยขึ้นกรุงเทพไม่ทัน ก็เลยพักที่นี่ ก็ เดี๋ยวผมจะมา พูดเรื่องธรรมะหน่อยหนึ่งหัวข้อนะฮะ ทุกวันนี้คนไปหลงปฏิบัติ เลยหลงรู้ มันจึงหลงติดอยู่ในสมมุติหมดเลยนะฮะ ออกจากตรงนี้ไม่ได้นะ แล้วผมจะบอกว่าหัวข้อต่อไปธรรมที่ผมบรรยายมันตรงจุดตรงแก่ง ตรงแก่นฟังบ่อยๆมันมีสติ มันจะมีสติรู้ตัวขึ้นมาเลยนะฮะ อันนี้คือข้อย้ำของผมนะฮะ มันจะมีสติรู้ตัวขึ้นมาเลย แล้วใครรู้ตัวขึ้นมาฟังอาจารย์วิทย์แล้วตื่นรู้อยากจะทำบุญสนับสนุนอาจารย์วิทย์ ทักมาทางไลน์นะฮะธรรมแท้มีที่นี่ที่เดียวนะครับผมจะบอก ธรรมะมันไม่มีอะไร แต่คุณไปทำให้มันมีนะฮะแล้วก็คิดเองเข้าใจเองสงสัยเองหลงเองปฏิบัติเองเพราะมันไม่เจอคนที่มีปัญญาแบบพุทธเจ้าอธิบาย มาอธิบายมาไล่ฐานขันธ์ห้าอายตนะหกให้เกิดสติสมาธิและปัญญานะฮะที่ถูกต้อง โอเค หัวข้อต่อไปผมจะบอกนะครับ คุณไปรู้ลมก็สร้างผู้รู้ลม ไปรู้พุทโธก็สร้างผู้รู้พุทโธไปรู้สงบก็สร้างผู้รู้สงบไปรู้คิดก็สร้างผู้รู้คิด ไอตัวผู้รู้นั่นแหละตัวกิเลสรู้เท่าไหร่ก็ไม่เกิดปัญญา เพราะปัญญาไม่ใช่ตัวคิดตัวรู้ปัญญาของพระเจ้ามันอีกตัวหนึ่ง นะฮะมันไม่ใช่อย่างที่คุณไปพิจารณาขันธ์หรอก พวกคุณมันหลง หัวข้อต่อไปผมไม่ได้สอนคนให้เป็นโสดาสกินาอนาคาและพระอรหันต์นะครับ ผมมาปลดล็อกให้ ผมมาปลดล็อกไล่รอบสติปัญญา ให้คนทั้งหลายพ้นไปจากสมมุติและภาษาทั้งหมด ถอยไปจนสุด ถอนสัตนังออกให้หมด จนไม่มีอะไรให้ค้นหาเนี่ยฮะ ดูโอ้น้ำสวยปะเดี๋ยวก็ขยับออกไปหน่อยสิ คนฉลาด หัวข้อต่อไปอีก คนฉลาดจะมาหาอาจารย์วิทย์คนโง่ก็อยู่กับอาจารย์กุ้งหอยปูปลา นะฮะธรรมชาติไม่มีรูปแบบเมื่อมีรูปแบบวิธีการปฏิบัติ วิธีการดูลมพุทโธนะโมสังโฆคุณจะหลงเข้าไปยึดหมดเลย นี่คือคำเตือนจากอาจารย์วิทย์ไม่เชื่อก็ทำกันไปเถอะ23-4 ปีอ่ะมึงก็ติดรู้อยู่นั่นแหละ ผมจะบอก หัวข้อหมดแล้ว ผมจะบอกว่า แค่ผมยกเนี่ย ผมถามคุณว่าอะไรคุณก็ปรุงแต่งแล้วมันไม่เที่ยง เห็นไหมฮะ คุณจะไปหาอะไร หาความไม่เที่ยง นั่นแหละคุณกำลังหลง คุณก็คิด ไปฟังเขาแล้วก็อยากปฏิบัติ เขาสอนว่าต้องมีรูปแบบต้องปฏิบัติต้องดูลมพวกคุณก็หลงคุณก็คิดไปแล้วก็เชื่อเขาแล้วก็เอาตัวตนไปเป็น ไปกำหนดพุทโธบ้าง รู้ลมอย่างนี้บ้างมันก็ไปจับตัวรู้หมดเลย ผมบอกธรรมะจริงๆแล้วมันไม่รู้อะไรมันไม่จำอะไรมันไม่คิดอะไร มันไม่อยากอะไร แต่มันรู้ทุกอย่าง มันรู้ทุกอย่าง มันเห็นทุกอย่างมันไม่ได้ห้ามความคิดไม่ได้ห้ามความรู้สึกไม่ได้ห้ามอารมณ์ไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยมันรู้เองของมันเองมันเป็นเองมันเห็นเองมันได้ยินเองมันพูดเองมันจบเอง แต่พวกคุณไม่เข้าใจทำปรมัตถ์พวกคุณไม่เข้าใจหรอกคุณไม่มีปัญญาที่จะเข้าใจทำตัวนี้เพราะคุณมัวแต่แสวงหามัวแต่คิดที่จะปฏิบัติไปเชื่อหลวงปู่หลวงตาไปเชื่อครูบาอาจารย์ไปทำเป็นธรรมชาติสร้างธรรมชาติไปดูลมหายใจไปเดินให้มันเป็นธรรมชาติกูจะบอกพวกมึงหลงหมด มึงไม่มีปัญญามึงขาดผู้มีปัญญา ผมบอกว่าผมคนเดียวหนึ่งเดียวในโลก ที่มาสอนเรื่องปัญญาคนให้คน รู้ถูกนะฮะ รู้ตื่นรู้เบิกบานแล้วคุณจะเข้าใจทั้งหมด คุณจะเข้าใจอะไรคุณจะเข้าใจว่าตัวเองน่ะหลงหมดเลยหลงคิด หลงรู้หลงปรุงแต่งนะฮะ มันหลงทั้งหมดเลย มันทั้งนี้ เสียงดังกว่ากูอีก นั่นแหละ คนเรามันหลงคิดหลงรู้หลงปฏิบัติ หลงไปหมดหลงอะไร หลงอยากจะเป็นพระอรหันต์อยากจะหลุดพ้นไงมันหลุดพ้นมันจบอยู่ทุกขณะ แต่พวกคุณขาดความเข้าใจที่แท้จริงขาดผู้มีปัญญามาเขี่ยมาไล่ฐานให้พวกคุณแล้วปลุกสติปัญญาให้คุณตื่นปั้งขึ้นมา แล้วคุณจะจบ ทุกอย่างนะฮะ คุณจะปล่อยตัวภายในออกมาอยู่ ออกมาเป็นปัญญานะฮะ อาจารย์วิทย์ไม่ได้สอนอะไรอาจารย์วิทย์แค่สมมุติภาษาขึ้นมาแต่ละคำ อธิบายให้คุณสงบให้คุณรู้ตามกล้องมันเฉียง ให้คุณรู้ว่าผมกำลังพูดเรื่องอะไรผมพูดเรื่อง ไม่มีอะไรและมันมีขึ้นมาได้ยังไงเดิมทีไม่มีอะไร มึงคิดมึงปรุงขึ้นมาเอง แล้วมึงก็พยายามละเองมึงพยายามรักษาตัวสงบรักษาตัวว่างพวกมึงไปฝึกสติไปฝึกสติมากๆมันก็ติดตัวว่างพวกไปทำความสงบมันก็ติดสมาธิไม่เป็นปัญญาหรอกมันออกจากสองสิ่งนี้ไม่ได้มันหลง มันหลงรู้หลงคิดหลงจำ และจริงไม่มีอะไรไม่ต้องคิดหาอะไร ไม่ต้องปฏิบัติอะไรไม่มีพระไม่มีโยม นะฮะไม่มีศีล ไม่มีภาษาสมมุติมึงปรุงแต่งกันเองโอเคไหมฮะคลิปนี้ ผมอัดสั้นๆแล้วผมจะจบแค่นี้พรุ่งนี้เจอกัน ลูกศิษย์ที่จะมาจากชลบุรีนะที่จะมารดน้ำดำหัวอาจารย์ก็ เห็นป้าตุ๋ยบอกว่าวันที่26เดี๋ยวเราเจอกันฮะ นะครับ สอนให้จบไม่ได้สอนให้จำถอยให้สุดหยุดให้เป็นเห็นได้เบอร์โทรของอาจารย์วิทย์ 0983418644 อ.อิสระหรืออาจารย์วิทย์แล้วใครอยากสนับสนุนอาจารย์เพราะว่าของอาจารย์นี่มันไม่มี การ ไอ้พวกแบบวัด ของอาจารย์มันสอนสดสอนตรงที่แก่นเลย ใครจะสนับสนุนอยากจะช่วยอาจารย์ก็ สมัครไลน์ทางไลน์แล้วก็ นั่นแหละเธอก็สนับสนุนไปเลยโอเคครับงั้นคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้ ก็ไม่มีอะไรมากสาธุครับสวัสดีครับ